แรงศรัทธาแห่งพญานาค พลังปกปักแห่งธรรม ณ วัดหนองปรือ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ดินแดนที่อบอวลไปด้วยพลังแห่งบุญและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อธรรมดล กิติปัญโญ พระผู้เปี่ยมเมตตา ผู้ตั้งมั่นในทางธรรม และการสืบสายพุทธาคมโบราณ เพื่อคุ้มครองแผ่นดินและเหล่าศรัทธาญาติโยมให้พ้นจากภัยทั้งปวง ศาลพ่อปู่ศรีสุโธและเจ้าย่านาคีศรีปทุมมา ภายในวัดหนองปรือ ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่รวมแรงศรัทธาของผู้คนทั่วสารทิศ ไม่เพียงเพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังนาคาธิบดี ผู้รักษาพระธรรม หากแต่ยังเป็นประตูแห่งความศรัทธาที่เชื่อมโยงระหว่างโลกของมนุษย์กับโลกของทิพย์อย่างแนบแน่น ในวันที่ศาลได้รับการบูรณะใหม่อย่างงดงาม ภายใต้เมตตาของหลวงพ่อธรรมดล มิใช่เพียงการซ่อมแซมทางกายภาพ แต่เป็นการปลุกพลังศักดิ์สิทธิ์ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง องค์พ่อปู่และองค์เจ้าย่าได้รับการสักการะใหม่ องค์พ่อปู่และองค์เจ้าย่าได้รับการถวายเครื่องบูชาอย่างครบถ้วน แสงเทียน เสียงสวด และแรงศรัทธาของผู้คนหลั่งไหลจนแน่นศาล ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนดำเนินไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์ เพื่อเป็นศูนย์รวมแห่งพลังบุญ และเป็นที่พึ่งทางใจของผู้แสวงบุญทั้งใกล้และไกล หลายคนที่มากราบต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อก้าวเข้าสู่บริเวณศาลจะรู้สึกถึงแรงอธิษฐานและพลังแห่งนาคาธิบดีแผ่กระจายรอบกาย ความสงบ ความเย็น และความอุ่นใจเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างน่าอัศจรรย์ หลวงพ่อธรรมดลมักกล่าวว่า ศรัทธามิใช่เพียงการกราบ แต่คือระลึกถึงคุณแห่งธรรม เมื่อใจสงบ เทวดาและพญานาคทั้งหลายย่อมรับรู้ และนี่เองคือเหตุผลที่ศาลพ่อปู่ศรีสุโธและเจ้าย่านาคีศรีปทุมมา ณ วัดหนองปรือ กลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนอยากมากราบสักการะ เพื่อขอพรเรื่องความร่มเย็น ความมั่นคงในชีวิต และความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ด้วยใจศรัทธา แรงศรัทธาไม่เคยดับสูญ หากแต่ยิ่งบูรณะยิ่งเพิ่มพลังบุญ ขออำนาจแห่งพญานาคทั้งสอง และบารมีหลวงพ่อธรรมดล จงคุ้มครองทุกชีวิตให้มีแต่ความรุ่งเรือง เย็นใจ และมั่นคงในธรรมเสมอ